การแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอปราสาทเองก็ได้อำนวยการมาตั้งแต่ช่วงเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณ ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นมาโดยการ ทำดำเนินการ เร่งด่วนโดยตามนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ท่านไกรสรกองฉลาดให้เรื่องการเก็บกักน้ำในพื้นที่แหล่งน้ำต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ผันน้ำหรือสูบน้ำเข้าไปในแหล่งน้ำในสระน้ำที่ทำผลิตประปาในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆซึ่งอำเภอปราสาทได้ดำเนินการครบทั้ง ทุกแห่งแล้วนะครับส่วนในพื้นที่ที่ยังเป็นวิกฤตอยู่ก็คือบริเวณอ่างสุวรรณภาแห่งนี้นะครับซึ่งมีความจุน้ำทั้งสิ้น 1,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามณวันนี้ในสถานการณ์ตอนนี้ น้ำมีอยู่เพียง 227,000 ลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 14.43% นะครับซึ่งแหล่งน้ำ อ่างสุวรรณภาแห่งนี้มีความสำคัญคือใช้ผลิต เป็นน้ำประปาของ โรงประปาเทศบาลกังแอนนะครับซึ่ง ดูแลพี่น้องอยู่ 2,600 ครัวเรือนนะครับ ตอนนี้น้ำเหลือ 14.43% ก็เลย ต้องมีวิธีการดำเนินการแก้ไขเพื่อที่จะให้ น้ำในอ่างสุวรรณภายังอยู่เพื่อที่จะดูแลพี่น้องนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ท่านพิเชษฐ์สุทธิสิริวัฒนะหรือสจ.จอมนะครับได้อนุเคราะห์สระน้ำของส่วนตัวนะครับในการ สูบโดยตรงระยะทาง 1.7 กิโลเมตรมาลงที่บริเวณหัวสูบผลิตน้ำประปาของเทศบาลกังแอนและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้อนุมัติในการ ขุดลอกโครงการดินแลกน้ำหรือต่างตอบแทนนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ จำนวนทั้งสิ้น50 ล็อกล็อกละ 10,000 ลูกบาศก์คิวก็คือเป็นปริมาณดินได้ที่ 500,000 ลูกบาศก์เมตรหรือ 500,000 คิวนะครับซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับแนวทางอีกส่วนหนึ่งทางอำเภอเองก็ได้ประสานกับทาง หน่วยฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้มาช่วยในการทำเพิ่มปริมาณฝนในพื้นที่บริเวณอำเภอปราสาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่อ่างสุวรรณภาก็ขอเชิญชวนขอนำเรียนขอความร่วมมือจากพี่น้อง อำเภอปราสาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเทศบาล ตำบลกังแอนนะครับได้ร่วมกัน2ประการประการแรกประหยัดน้ำครับท่านครับในการใช้เนื่องจากน้ำเราเหลือน้อย ประการที่2ท่านเตรียมภาชนะบรรจุน้ำด้วยเพราะว่าการ ควบคุม การใช้น้ำก็โดยการ ควบคุมแรงดันน้ำนะครับซึ่งในช่วงภาคกลางวันก็จะปล่อยแรงดันน้ำอยู่ที่ 0.8 ส่วนกลางคืนก็จะปล่อยน้ำอยู่ที่ 1 บาร์เพราะฉะนั้นแรงดันน้ำอาจจะไม่ได้แรงเหมือนปกติแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องช่วยกันเพื่อที่จะให้พวกเราได้ผ่าฟันหรือผ่าพ้นวิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ด้วยกันครับ
ครับทางอำเภอมีแผนระยะยาวในการที่จะรองรับพื้นที่เหล่านี้ยังไงฮะ
สำหรับโครงการ แผนระยะยาวนะครับ ตอนนี้ก็คือเบื้องต้นก็คือเรื่องของการ ขุดลอกเส้นทางน้ำ สำหรับน้ำที่จะไหลลงสู่อ่างสุวรรณภานะครับ โดย ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพวง องค์การบริหารส่วนตำบลกังแอน ร่วมกับเทศบาลกังแอนได้ดำเนินการในการกำจัดสิ่งกีดขวาง รวมทั้งเรื่องของการทำโครงการที่จะทำคลองส่งน้ำเพื่อให้ไหลลงที่อ่างสุวรรณภาโดยตรง ทางหมวดทางหลวงปราสาทแขวงการทางเองก็ได้เปิดทางน้ำบริเวณถนนสาย24โชคชัยเดชอุดมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าได้อนุมัติโครงการเร่งด่วนนะครับในการทำคลองส่งน้ำจากบริเวณตำบลบ้านพวงโคกตะมอน แล้วก็หนอง พวงนะครับ เพื่อที่จะส่งน้ำมาบริเวณถนนสาย24เพื่อที่จะให้ไหลลงสู่อ่างสุวรรณภาโดยตรงเมื่อมีฝนตก ซึ่งตอนนี้ทางเปิดทางเส้นทางน้ำต่างๆ ได้ดำเนินการพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็รอฝนที่จะลงมาเพิ่มน้ำให้กับอ่างสุวรรณภาครับ